สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินอยู่เลยจ้ามื้อนี้สิพามากินผลไม้ที่มีชื่อว่า น้อยหน่า หรือภาษาอีสานเอิ้นว่าบักเขียบเด้อจ้า น้อยหน่าสายพันธุ์เพชรปะปากช่องจ้า นี่หั่นโชว์นำเด้อจ้า คล้ายๆรูปหัวใจเลยจ้า หั่นแล้ว วิธีแกะกินก็มีหลายแบบเลยจ้า แล้วแต่คนถนัด แต่ถ้าเราแบบว่ากินบ้านบ้านง่ายง่ายก็ปอกเปลือกแบบนี้เลยจ้า ขออนุญาตเอามีดมาใส่นำเด้อจ้า อุ๊ย บางคนก็หั่นเป็นแว่นๆ แล้วแต่ไผถนัด อันนี้เราสิปอกกินแบบสไตล์ MeYada เลยจ้า ช่อง MeYada กินแบบนี้เลยจ้า หั่นแล้วก็นี่ปอกกินแบบนี้เลยค่ะ อืม หวานหอมจ้ะ ตอนแบบว่าเราวางอยู่ในบ้านน่ะ มันบ่งบอกว่ามันใกล้สิสุกแล้ว มันก็เริ่มกดแล้วก็นิ่มๆแล้วจ้ะ กลิ่นก็สิออกหอมทั่วบ้านเลยจ้ะ อืม หวานหอมจ้ะ ประโยชน์สรรพคุณก็บำรุงผม บำรุงสายตา มีสารต้านอนุมูลอิสระ กากใยสูง มีวิตามิน ก็มีประโยชน์เนาะเนาะจ้ะ เว้าง่ายง่ายว่ามันก็มีประโยชน์ แต่สมัยน้อยน้อยอยู่ต่างจังหวัดน่ะ เอาใบมันมาตำ แล้วก็เอามาสระผมแก้เหาได้เดะจ้า เบิ่งติล่ะ ประโยชน์ครอบคลุมจักรวาล เป็นผลไม้ตามฤดูกาลจ้ะ ชื่อเก๋เด้อจ้ะ บักเขียบ หวานหอมชื่นใจ คาดว่าแฮ่งสุกแฮ่งสิหวานจ้ะ แต่แค่นี้ก็แบบหวานล่ะ ไอ้ลูกที่กินอยู่ยังสุกบ่เต็มที่จ้ะ มันก็เลยออกแบบ แต่เปลือกมันแกะยากอะมื้อนี้ แต่มันสุกแล้วเดะจ้ะ อืม เช็ดมือ เอาเลยจ้า ผลไม้ไทย อร่อยดี มีประโยชน์ มีตามฤดูกาล เพื่อนๆ ลองไปหามากินเบิ่งเด้อจ้า น้อยหน่าปากช่อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ